สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับทุกคน ซึ่งวันนี้เขามีอัปเดตมานะครับ ก็คือมีอัปเดตที่ผมว้าวมากคือ skin ไม่รู้ว่าจะเข้าเร็วขนาดนี้ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คืออัปเดตตัวละครใหม่นะครับคุกกี้ใหม่นั่นเองนะครับทุกคน
คือผมอะ main ตัวนี้เป็น Legendary ตัวแรกที่ผม main เลยเนาะแบบที่ผมแบบตั้งใจปั้นอะแบบเก็บเพชรเก็บอะไรอะจนแบบเนี่ยทุกคนเวลสิบห้าเนาะซึ่งวันนี้เปิดเกมเข้ามาเขามี skin แล้วทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะ กาชา skin แล้ว skin น่ารักมากทุกคน skin พิเศษวัน White Day นะครับซึ่งเป็นของคุกกี้นักทอฝันนะทุกคนคือ ผมปลื้มปิ่มมากผมเป็น main น้องเขาเนาะชื่อ skin ว่าหัวหน้าโรงงานลูกกวาดประกายฝันนะทุกคนก็เพิ่มคะแนน เอ่อลูกแก้วออโรราหนึ่งพันคะแนนก็น่าก็น่าน่าจะเหมือน skin ที่แล้วเนาะแต่วันนี้ผมไม่ไม่มาสุ่มนะผมมาซื้อเพราะผมมีอันนี้อยู่เพราะผมผมมีพอสุ่มนะทุกคน มา เริ่มเลย ใช่ ปึ้งน่ารักมากเลยอ่ะ แคปกัน นี่แคปแคปแคป คือ skin นะทุกคนซึ่งเป็นตัว main ผมเนาะ เฮ้ยผมคือผมมี skin ของน้องเขาอยู่นะ แต่ skin นี้น่ารักจริงอ่ะทุกคนดูดีเดี๋ยวผมเอามาโชว์หน้านี้ก่อนนะแป๊บนึงอุ้ยน่ารักมาก แต่ว่ามันมันเลยกรอบ skin ของน้อง น้องลอยไงทุกคนน้องก็เลยเลยกรอบนี่มาทุกคนได้ละ ปึ้ง น่ารักมาก นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่าแล้วก็มีคุกกี้ใหม่มานะครับทุกคนเป็นคุกกี้แอสโตรนัทนะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูเนาะแต่ตอนนี้ผมปลื้มปิ่มมากใน น้องคุกกี้นักทอฝันนะครับซึ่งเราเล่นในที่ไหนได้บ้างดีพิวมารีวิวนะไอ้ skin ที่แล้วอ่ะผมว่ามันเอฟเฟกต์มันโอเคอยู่นะงั้นเดี๋ยวเรา test ในนี้เลยนะครับทุกคน นี่ เฮ้ย skin น่ารักมากแบบที่จริงมามาพร้อมกับ skin ของเพชรเนี่ยเนาะ เนี่ย skin เพชรก็น่ารักเป็น feel candy โรงงาน candy นะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์มันจะจึ้งไหมคือแต่แค่เนี้ยมันก็น่ารักแล้วอะ มา ความฝันไม่มีกำหนดอะไรไว้หรอกขึ้นอยู่กับจินตนาการของเธอ อุ้ยพื้นหลังน่ารักมากอุ้ยมังกรน่ารักมากสีชมพูสีสีโปรดผมเลยมัน feel candy อะทุกคน เฮ้ยน่ารักอ่ะ ดูดิ น่ารักมาก อุ้ยชอบชอบชอบ skin นี้ คือก่อนหน้านี้มันเป็น skin ของเอ่อตอนนั้นเนี่ยมันเป็น skin ของครีมโซดานะทุกคนซึ่งผมก็ไปสุ่มมานะครับก็ คือสนั่นคือได้ด้วยเป็นนี้คือได้ด้วย อุ๊ยมันน่ารักอ่ะ คือผมรู้สึกว่ามันน่ารักกว่ากว่า skin ที่แล้ว skin ที่แล้วมันแบบ มันยังไม่ตึงใจผมขนาดนั้นอะแต่ skin เนี้ยตึงใจผมมาก ดูดิอันอันนี้เป็นจรวดนะครับทุกคนอุ้ยพื้นหลังเปลี่ยนด้วยอ่ะสองอันแล้ว อุ้ยตำรวจน่ารักจังสีชมพูขาว feel candy สุดๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูอีกอันหนึ่งเนาะ ปึ้ง อีกอันหนึ่งจะเป็นเอ่อ มาไปวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ อีกอันหนึ่งจะเป็นวานนะทุกคนเรามาดูวานดีกว่า ซึ่งวานก็น่าจะสีชมพูนั่นแหละแต่แบบสีมันแบ๊วอ่ะมันน่ารักอะ ชอบ skin นี้ที่สุดแล้วของน้อง มาวาน อุ้ยวานน่ารักมาก ชอบพื้นหลังอ่ะ มันมีปลาด้วยทุกคนรอบๆอ่ะ ปลาแบบน่ารักมาก ถึงว่าสีปลามันน่ารักอ่ะ โอ้ตก เห็นว่า แต่ว่าเรามาดู skill นะทุกคนเราไม่ได้มา <laughs> มาวิ่งจริงจังนะ อยากเห็น skill อีกรอบ อันนี้คือ skill ไดโนเสาร์ เอ้ยมังกรไดโนเสาร์อะไรอันนี้มังกร ปีกมังกรน่ารักจัง คือสี candy มันน่ารักอ่ะ เฮ้ยตื่นเต้นจัง ชอบอ่ะตอนที่เป็นตัว main ผมด้วยทุกคน ก็เลยรู้สึกแบบชอบเป็นพิเศษ โอ้ my god ชอบจัง รู้สึกแบบมีความสุขมาก skin นี้เป็น skin the best ที่สุดของตัวน้องแล้วอะ skin ที่แล้วน้องยังไม่ขนาดนี้ skin ที่แล้วน้องแบบ เก็ตปะ มันยังไม่จึ้งอะ skin นี้จึ้งเลยอะแล้วผ้าคลุม detail ชุดอะไรดีมากด้วยนะ จรวดดาวสีชมพูชมพูขาวด้วยนะธีมเนี้ยชมพูขาวหมายถึงว่าเอฟเฟกต์อะไรเงี้ยแต่เสื้อผ้าเป็น feel ฟ้าฟ้าชมพู ขาว feel candy มีสีเหลืองด้วย น่ารัก มาก ส่วน passive ก็จะเป็นแบบอันนี้ทุกคนไม่ใช่ passive ไอเอ่อ candy ก็จะเป็นนี้เนาะ เป็น feel แบบสีฟ้าฟ้าชมพูเป็นดาวแบบนี้ไหมทุกคน รูปหัวใจด้วยนะอุ้ยน่ารักจัง น่ารักอะคือปกติ skin ปกติน้องอะก็น่ารักแล้วนะแบบ default อะแบบไม่มี skin อะแต่แบบพอมี skin ปุ๊บมันแบบ คนดูพอมี skin แล้วมันแบบ เป็น skin นี้ด้วยอะมันแบบมันจึ้งนะ ถ้า skin ปกติน้องอะก็โอเคแล้วนะอันนี้ผมรู้สึกว่า มันยังไม่จึ้งแต่อันเนี้ยเอฟเฟกต์มันจึ้งนะครับทุกคน เอฟเฟกต์อันเนี้ยมันสวยแต่ว่าตัว detail ตรงเนี้ยมันยังแบบยังไม่จึ้งใจผมเท่าไหร่แต่อันเนี้ย น่ารักมากเนาะ ซึ่งที่เพิ่งมีไปล่าสุดใช่ไหมของเซตนี้ก็จะเป็นของนี่ของครีมโซดานะครับทุกคนซึ่งผมก็สุ่มมาเนาะเพราะว่า มันฉ่ำอ่ะ คือมันสวยมากอ่ะเนี่ยคือมันสวยจริงๆของครีมโซดาคือน้องเป็น Legendary ตัวแรกที่ผมตั้งใจปั้นนะครับทุกคนน้องคุกกี้นักทอฝันนะครับ แล้วพอเห็นน้องมี skin แบบเนี้ยมันแบบ มันแบบ complete อ่ะมันน่ารักอ่ะโอเคครับทุกคนต่อไปเราก็จะไปเล่นคุกกี้แอสโทรนัทเลยเนาะในคลิปเดียวเลยเพราะว่าคลิปนี้มันน่าจะสั้นนะครับทุกคน ก็เลยต่อไปเราไปเล่นแอสโทรนัทกันเลยเนาะ ซึ่งผมก็ซื้อมาแล้ว นะครับทุกคนแอสโทรนัท ใช้ความสามารถทุก สามสิบสาม วิยิงเป้าหมายโจรสลัดอวกาศบวก หกหมื่น คะแนนจัดการโจรสลัดอวกาศ บวก ห้าแสนสองหมื่น คะแนนเนาะ น้องมาแซงมินิน่ารักมากเลย น่ารักมาก ซึ่งเดี๋ยวผมอัพก่อนนะครับทุกคนเอาเท่าที่ไหวเนาะเพราะว่าตอนนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Cookie Run เลยเพราะว่าติดงานติดอะไรช่ำ นะครับมา ได้สิบเอ็ด skin น้องน่ารักอะอันนี้เป็น skin ของน้องแอสโทรนัทนะครับทุกคนแก๊งโจรสลัดเมล็ดพันธุ์อวกาศน่ารักจังแล้วก็มาพร้อมกับเพชรนะครับนักแปลเนาะ หนูนักแปลนั่นเองก็คือใช้ความสามารถ สิบสี่จุดเจ็ด วินาทีเยลลี่คำแปลบวก เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับทุกคนก็เอา max เลยนะเพราะว่าอันนี้ผมมีเยอะ ไปนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่าว่าแบบน้องจะจึ้งแค่ไหนเอ้ยลืมลืมแคนดี้ ปึ้ง ใช้ความสามารถทุก แปดจุดสองห้า วิ ยิง missile เสริมบวก สองล้านห้าแสนห้าหมื่น คะแนนโอ้โหแรงอยู่นะ เยอะอยู่นะ อืมมาเรามาสุ่มดวงกันดีกว่า เออโอเคได้ละ จะใช้ไปก่อนนะทุกคนอุ้ยเยลลี่มีทั้งหมดโอเคอยู่มากับด่านของน้องเลยนะครับ เขาใช้เซตอะไรกันอ่ะเขามีแนะนำกันไหม อ๋อก็ยังเป็นอันนี้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกได้นะครับทุกคนใช้เป็นอันอื่น ผมว่าเราเวลสิบเอ็ดมากแอสโทรนัทก็ต้องคู่กับนี่ อยู่อวกาศอวกาศนะครับทุกคน มา นัดเออซึ่ง นะครับ นั่นนะ อ๋อให้เรายิงแบบนี้ อ๋อ อุ๊ยเหมือน feel เล่นนี้เลย อุ๊ย โดนได้ไหมอะอ๋อ ถ้าโดนแล้วมันจะขึ้นบล็อกการยิง อ๋อ อันนี้คือนี่ไง skill ของหนูนักแปลนะทุกคนจะสร้างเยลลี่ออกมาอ๋ออันนี้อันนี้ก็คือเป็นอันนี้ เอ่อ เมื่อกี้ skill candy นะครับ ของ น้องแอสโทรนัทนั่นเอง ทำไมไซน่ารักจังอะ ตัวละครไซน่ารักมากดูดิวิ่งต้อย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 เลย เฮ้ยแต่นักแปลออกบ่อยนะเนี่ยมันแปดวิเองเนาะ หนูนักแปล เหมือนเราเล่นคุกกี้เนี่ยทุกคนจำชื่อคุกกี้ไม่ได้ เออเออเออเอ้ยมัน มีลูกเล่นนะ เมื่อกี้มันแบบเมื่อกี้มันหมุนอะแต่อันนี้มันแบบ อ๋อเนี่ยมันจะขึ้นบล็อกนะทุกคน ถ้าเกิดเราโดนยิงมันจะขึ้นบล็อกการยิงเมื่อกี้เราเนาะ คือตอนเนี้ย สมบัติบังกันซีนหมดเลยอะนะครับ ตัวละครก็รู้สึกว่าไม่ได้เล่นยากนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อตรงตรงตรงนี้จะลอยไม่ได้ อ๋อมันเป็นบางจุด อ๋อโอเค get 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 มันมี skill แบบว่าแบบลอยไม่แบบลอยได้กับกระโดดอย่างเดียวนะครับทุกคนเมื่อกี้มันจะกระโดดแค่สอง step เนาะ แต่เราก็มันจะมี skill ที่ลอยได้ด้วยแบบมีมีช่วงที่มันลอยได้ด้วย ไม่น่าเบื่อดีนะ มันน่ารักอะ ตัวละครมันน่ารักมากเลยอะดูดิ มันตัวแค่เนี้ย เนี่ยเฟสนี้จะลอยได้ทุกคน อุ้ยดีจังมันดูมี gameplay มันดูมีอะไรขึ้นอะเราต้องหลบอันนี้ก่อนนะ หลบเท่ากับหลบไม่ได้เลยคืออะไร เอาผ่านแล้วเหรอ ผ่านขั้นสูงแล้ว แล้วก็น้องอีกคนหนึ่งอ่ะก็คืออยู่นั้นนะคนเห็นปะลอยลอยอยู่ คือน้องมีสองตัวนะตัวเนี้ย น้องจะยืนยืนแบบยืนทำยืนแบบค่อมหัวกันอ่ะพูดไงพูดไงดีอ่ะ น่ารักอ่ะ น่าจะ skill อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน missile ก็คือจะช่วยทำลายสิ่งกีดขวางด้วยเนาะ จากความสามารถพิเศษของแคนดี้นะครับ เนี่ยอันอันอันนี้ก็ต้องกระโดดนะครับทุกคน อันนี้กระโดดได้แค่สอง step นะครับ แต่อันนี้มันช้าอยู่เด้อไอ้ลำแสงของฝั่งนู้นนะ โอเค ไม่ได้เล่นยากนะเนี่ยเอาจริง แล้วแบบมีทั้งลอยมีทั้งโดดรู้สึกว่ามีกิมมิคในตัวละครอยู่นะครับทุกคนเราเล่นโหมด hard จะไหวไหมเนี่ย อ่ะอันนี้ผมอัพ max เลยนะทุกคน เรามาเล่นโหมดยากต่อนะครับทุกคนซึ่งโหมดยากด่านจะแบบจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ แต่น้องน่ารักจัง แบบ คือถ้าวิ่งจริงอ่ะจะวิ่งตัวเดียวนะทุกคนจะมีอีกตัวหนึ่งที่ลอยอยู่เนาะ น่ารักอ่ะ skill ก็ไม่ได้เล่นยากด้วย อันนี้เขาเล่นเป็นอันนี้เนาะเอามามา ใช้มาเลย เริ่มเลย นัดนัดนัดโอเคนัดนัดนัดก็ได้ มันจำชื่อคุกกี้ไม่ได้อ่ะ feel แบบ feel เล่นคุกกี้ตัวนั้นอะ อืมนะ ยิง ยิงแค่สิบห้าครั้งเอง ง่ายด้วย หนูนักหนูนักแปลก็ผลิตเยลลี่แบบ feel ทันทัน translate อะทุกคนอืม ผมจะพูดผ่าน transition เมื่อกี้ไม่ใช่ translate แบบในเยลลี่มันมีอันนี้ด้วยมันมีพวกข้อความด้วย น้องน่ารักจัง ปึ๊บปึ๊บ มา อันนี้เป็นรอยนะครับทุกคนรอย ต้องใช้ได้ทุกคนคืออันนี้คือยิงให้ถึง นี่เลยคือตอนที่มันลอยอ่ะมันจะจึ้งนะเพราะว่ามันจะหลบการโจมตีได้เนาะ ผมไม่ค่อยชินกับ รองเท้าอันนี้เลย รองเท้ากระโดดหลาย step อะ เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เลือดด้วย คือจัง skill ครั้งสุดท้ายน่าจะไม่ได้แน่เลยว่ะ ก็ดำออกแบบมาให้แบบว่าพอดีกับ ตัวนะครับทุกคน เราโดดโดดยื้อจะไหวไหม ไปดูกันดีกว่า นี่อันนี้เป็นแบบโดดสอง step นะครับทุกคน มันไม่ได้ยากนี่เดี๋ยวเรา เพราะว่ามันยิงแค่สิบห้ารอบเองทุกคน นี่ได้ละ ห้าล้านจุกๆ แต่ skill เพชรที่มันเป็นแปดวินี่คือจึ้งนะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้ว แล้วตอนนี้ที่มันวิ่งด้วยความเร็วสูงอะน้องกิ้งด้วย <laughs> น้องกิ้งลุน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 เลยอะน่ารักจังก็เฟดลอยจังเฟดลอยมันสนุกอะดู เนี่ยตั้งแต่ครบละ แล้วก็ลอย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 อยู่ น่ารักอะ skill รอบนึงได้ไหมนะ คือเราพลาดเลือดไปรอบหนึ่งอะทุกคนผมไม่แน่ใจนะจะได้ไหม เราพลาดเลือดขวดเล็กอะเวอร์ชันขวดเล็กไป รอบหนึ่งอะ โอเคได้อยู่มันอันนี้ละ skill รอบหนึ่งอะไม่น่าได้ หมายถึงว่ามัน quest เสร็จแล้ว เห็นไหมไม่ได้จริงด้วยไม่เป็นไร โอเค ที่ผมบอกว่าเหมือนเราเหมือนแบบเราเล่นคุกกี้ตัวหนึ่งคือตัวนี้นะครับทุกคน ตัวอ่าของ ไหนวะอ่าไม่เจอ เอ้ยหายไปไหนอะ นี่นะทุกคน คุกกี้มะกอกดำเหมือนเราเล่นคุกกี้มะกอกดำนะแต่ในเวอร์ชันที่แบบยิงปิ้ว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 แล้วก็ลอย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  เพราะผมชอบนะชอบตอนที่น้องลอยอะ คุกกี้ แอสโทนัสเนี่ยตอนที่น้องลอยคือแบบ จึ้งอะแต่ skin ผมน่าจะไม่ซื้อนะทุกคนผมรู้สึกว่าร่างต้นน้องน่ารักมากแล้วนะครับทุกคนแต่เรื่องคะแนนผมไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่านี่นี่เรียกว่าเยอะไหม เพราะว่าเราเล่นแบบเราเล่นในแบบเรียกว่าอะไรเราเล่นในตัวตัวเอ่อด่านของน้องเองอะซึ่งด่านของน้องมัน boost คะแนนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยต้องรอดูว่าน้องจะอยู่ใน meta ของอันนี้ไหมของเอ่อชิงถ้วยไหมนะครับทุกคน แต่ผมไม่ค่อยได้ตาม meta ชิงถ้วยนะผมแบบเป็นแบบเหมือนผู้เล่นสายอินดี้อะชอบเล่นแบบ Breakout อะไรเงี้ยชอบแบบวิ่งวิ่งอะ เนี่ยชอบเล่น Breakout มากคือแบบวิ่ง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 เก็บคะแนนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้อง แอสโตรนัสนะครับจะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับระหว่างตำแหน่งตำแหน่งของ ชิงถ้วยดีหรือว่าตำแหน่งของ Breakout ดีนะครับทุกคนก็ต้องมารอดูกันนะครับก็จบกันไปแล้วครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็มาเล่น skin น้องนักทอฝันแล้วก็แอสโทรนัสให้ทุกคนดูนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย